สวัสดีค่ะคุณตา ค่ะ มาตามคือเก่าค่ะมื้อนี้โอ้ย เอฟ ซี ถามหาหลายหลายค่ะ
ถามอยู่บ่
หามาแล้วค่ะ
สาธุ
สาธุค่ะ
อย่าลืมกันนะ
บ่ลืมบ่ลืมค่ะ ล่ะถามหาหลายโทรมาพร้อมนะคุณแม่ ค่ะ
ของจริงด้วย
จ้า
ไม่ใช่ว่าไม่ของจริงนะเนี่ย
ค่ะ
ของไม่จริงมันสั่นไม่ไหว ของจริงมันสั่นมันนิ่มแต่ของไม่จริงมันสั่นไม่ไหวหรอก
ฮัลโหล จ้าคุณตา
แล้วจบ
ค่ะ
ขอลองเจ๊งหน่อย จะไปซ่าต่อ
ขอลองเพลงแล้วคุณตา
จะไปซ่า
ค่ะ โอ้ยเพิ่นโทรมาโอ้ยหาคุณตาให้ในเด้อว่าซั่นว่า
ถูกอยู่แล้ว
จ้า
เด็ดเด็ดเลย
ค่ะ
เด่นตัวเลย
ค่ะ
ไม่หลายตัวหรอก น้อย น้อยตัวน้อง
ค่ะคุณตา
ก็หน่อยเรียกไปจะสร้าง
เอาแบบว่าต้องกลับบนล่างเนาะค่ะคุณตาเนาะ
ไม่ต้องกลับ
ค่ะ
นั่นไม่ได้ติดนะ ถูกแล้ว
ค่ะ
เจ้าเขียวจังไหนเนาะมันความว่าว่าหลาย ฝันมันขึ้นเลย บักนึงมาหา ว่าไปก้าวเสียบดาว่าแบบผู้ต้องสูงเร็วเป็นพระขาเคยได้เออน้องมากเลย วันนี้ล่อเขาไปล่อที่ขาเขากันนะ บักนึงไปพิลีอิสลาม คือไปปั๊บมีบักนึงมาซอยเขาขาเขาตายเลย
ค่ะ
เย็ดแมว
<laughs>
อันนี้เลี้ยงฝันว่าต้องเชื่อหรอก
จ้ะ
ฝัน เรียกว่านี่ แปลกประหลาด เสียวหกตัวเจ็ดตัวประมาณนั้นกันก็ได้ แต่ว่าว่าหลายคนนั้นแต่ว่าจะบอกประกบผู้ให้
ค่ะคุณตา จ้ะ
บอกคนชื่อว่าต้องกลับ ตัวได้จุดชื่อประจำจุดก้อนนะ
ค่ะคุณตา
ง่ายๆเลยเนาะ
จ้า
บ่เลยครับ ยังไงล่ะ
เขียนให้โดนแล้วคุณตามีปากกาปะคะ
ได้ได้ประกาศให้แค่นี้ล่ะ
อันนี้ค่ะคุณตา เอาสีน้ำเงินเนาะค่ะคุณตา
ฟังยังไงสิมา
จ้ะ
เอาไปเบิ่งนะ เอามันถือตัว แต่บอกว่าถือก็จะตายเฮ้ย
นั่นแล้วค่ะคุณตา คุณตาบอกถือทุกงวดอยู่แล้ว
อายคน อืม บอกไปเลย ไปผู้ใดเอาไปนั่นก็เอาไปรวด
ค่ะ
นะ แบบว่ากันหรอกนะ
มันคุณตา
ชื่อตามจุด
มันคุณตาเสียวสีแดงอ๋อสีแดงมันเพิ่นจังเคยเห็นจ้ะ
ชื่อตาม มันก็หน่อยเถอะเล็กไปจะสร้างเถอะ บอกมาแล้วก็อายเพื่อนไว้
<laughs> ค่ะ เพิ่นว่าโอ้ยทีหนึ่งในประเทศเด้คุณตาทองสุขว่าซั่นเพิ่นว่า
ไม่ได้ถือเด้ ถือดีไม่ได้บอกเดี๋ยวนี้เนี่ย
จ้าคุณตา
ถือดี ชื่อตามจุดเด้อ
จ้า
คือเป็นกลับ นะ
ค่ะ
มันมีเลขหลักจริงๆนะ หลักนี่รับประกันห้าแสนล้านเปอร์เซ็นต์ นะ
ค่ะ
เลขหลักเนี่ยมันออกมาแปดงวดไม่เคยพลาด
จ้า
ที่จุดให้ทั้งชื่อตัวขามันจะบ่มาแต่ว่าเลขวันเนี่ยมันอาจจะมาได้บอกคนแค่นั้นจบ
ค่ะคุณตา จ้า
มาเอาแล้วเสียสิหูหรอกคือขามหากัน
ค่ะ
นะ ชื่อเจ้าอีดอกเนาะ
ค่ะคุณตา
มันก็ซื้อขามฟังบ่
ค่ะ
ของดีเป็นโฆษณาดอกทองคำ
แม่นอยู่ดอกค่ะคุณตา
ชื่อตามนี้เด้อ
จ้า
ตัวบอกง่ายฮะผู้เฒ่าบ่เห็นหู ตัวเลขที่มาคือตัวจุดเด้อ
จ้า
ตัวเลขมาคือบอก นะ ตัวนี้เพิ่น เพิ่นเข้าใจแล้วล่ะคือมาถามกันนะ อันนี้เขาว่าหลักเลข ของด้านเนาะ ไม่มาด้วยกัน
ค่ะ อันนี้เลขจับคู่เนาะค่ะคุณตาเนาะ
มักสั่นบ่
เอาตัวที่มันออกให้แล้วค่ะคุณตา ไม่ต้องกลับเนาะค่ะคุณตาเนาะ สองเจ็ดบ่ค่ะคุณตา
จ้ะ
โอ้จ้ะ
โน่เลี้ยวเห็นอยู่บ่
<laughs> ค่ะคุณตา
ตาดีแต่ว่า
ของแท้ตรงมีลายเส้นเห็นบ่
อัน
จ้า เนี่ยมีลายเส้นปลอมของแท้นะคะพี่น้องคะ
อ่านเบิ่ง
ค่ะคุณตา
อ่ะใช่ อันนี้สิให้ไปถือ
อ๋อนี่คุณตาถือถือจังสีไว้เด้ออันอันนี้ชุดเน้นเนาะค่ะคุณตาเนาะ
อ่าฮะ
ชุดเน้นมีสามห้าสามสี่สามเจ็ดสองห้าสองสี่นะคะแล้วก็ อันนี้ อันนี้ชุดชุดกันเนาะค่ะ
อืม
คุณตาเก้าห้าเก้าสี่เก้าเจ็ดสองเจ็ดแล้วก็เจ็ดห้าเนาะค่ะ เอาพ่อแม่พี่น้องนี่เด้อได้มาแล้วนะคะ ว่าหลายคู่อันเน้นตัวที่จุดหลายนะคะคุณตาเนาะ
ตัวเขียนในตัวเขียนตามจุด
จ้าซื้อตามจุด อืม นี่ละของแท้เด้อพี่น้องเด้อ
หกตัวหนึ่ง คือพนกลับ
ค่ะ ซื้อไม่ต้องกลับ
บนล่างนะครับ
บนล่างเหมือนเดิมค่ะคุณตา อ๋อพี่น้อง
เปี้ย
จ้าเปี้ย
รับประกัน
ค่ะ
เลขรับประกันไม่เห็นหมด
จ้าเนี่ยคุณบอกรับประกัน
ล้านเปอร์เซ็นต์อีก
ล้านเปอร์เซ็นต์อ๋อได้แล้วพี่น้องโอ้ยดีใจหุ่มๆเลยพี่น้องเฮาค่ะงวดนี้ก็ถือบนถือล่างอีกเนาะค่ะเนาะคุณตา
ตัวได้ขีดกาเล็กก็แน่
จ้า
บ่มันขีดกาเล็กก็แน่บ่เอาเนาะ
จ้าคุณตา
จำไว้
อ่า เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ จ้า
ถึงแล้ว
ค่ะคุณตามาตัวใดที่สุดในนี่ค่ะคุณตา
ว่าได้บ่
บ่ได้บอก
มันเก้าหาย
โอ้คุณตามาเก้าหาแห้งเนาะค่ะคุณตาอ๋อคุณตาเรามาเก้าหาเด้อพี่น้องเด้อ จ้า
ก็หาเจ็ด
จ้าคุณตาเอาเอาลงสบายนี่
เจ็ดหา
ค่ะ หาเจ็ดเจ็ดหาคุณตามากับเก้าหา อืมจ้ะ อืม นี่คุณตามากหลายเราไปจุนให้แล้วเก้าหาเด้อพี่น้องค่ะ จ้า
เท่านั้นตัวเนาะ
จ้าคุณตา ขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับตัวเลขมื้อนี้ค่ะพี่น้องเพิ่นกระท้าค่ะเป็นที่หนึ่งในประเทศว่าซั่นเพิ่นว่าบ่มีผู้ใดเกินจ้าคุณตา
เจ้
เลขของไผก็บ่คือเลขของคุณตาเพิ่นว่า จ้าจ้าคุณตาอ่าค่ะคุณตา
ตัวนี้ล่ะ ใส่ถุงไว้
เด้อพี่น้องเด้อ
บ่ต้องไปให้คนเบิ่ง
จ้า ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนำ
นี่
จ้าคุณตา
เบิ่งเบิ่ง
จ้าค่ะอันนี้เด้อพี่น้องเด้อของแท้นะคะ นี่คุณตาทองสุข คุณตาสำบายดีเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องหลายคนถามเข้ามานะคะว่าคุณตาแล้วบ่สำบายบ่ห่วงใยคุณตาคุณตาแล้วสำบายดีนะคะยังคงล่าเริงคือเก่าล่ะพี่น้อง เอาค่ะเอาแคปหน้าจอนะคะเดี๋ยวเอสซีไปสรุปให้ฟังอีกเทื่อนึงค่ะคุณตาขอบคุณหลายๆค่ะคุณตา จ้ะ เอา สำนีนี่เนาะค่ะคุณตา
นั่นแหละ
จ้าคุณตาซื้อไม่ต้องกลับนะคะ
มันบ่หลายเลย ถือกันละ
จ้า
ไปหลายๆสำนัก ถ้าบ่ถือว่าเขาก็นั่งงกวนคนรถ
เอาเอาคุณตาขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆจ้ะสวัสดีนะคะ
เจ้าได้ไหมเสียเลขก็จังถาม
จ้ะจ้ะ สรุปตัวเลขแนวทางนะคะจากคุณตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์นะคะพ่อแม่พี่น้องคะชุดนี้เป็นชุดเน้นชุดฟังทั้งนี้เป็นชุดกันนะคะเอาสำหรับตัวเลขเน้นนะคะมีสามห้า สามสี่ สามเจ็ด สองห้า สองสี่นะคะคุณตาบอกว่ามองได้จุดลายให้เน้นมองหันนะคะสามห้านี้มีจุดสามจุดนะคะสามเจ็ดมีจุดสามจุดสองห้ามีสามจุดเช่นเดียวกันนะคะชุดนี้เป็นชุดเน้นได้พี่น้องได้ชุดเน้นห้าคู่นะคะบัดนี้ฟังท่านี้นะคะเป็นตัวเลขกันนะคะกันก็มีหาคู่คือกันนะคะมีอ่าเลขกันมีเก้าห้า เก้าสี่ เก้าเจ็ด สองเจ็ดกับเจ็ดห้านะคะแต่ว่าเก้าห้าเนี่ยคุณตาเราจุด หลายกว่ามูเด้อพี่น้องเด้อมึงคุณคุณตาจุดหลายนะคะแล้วก็มาเก้าเจ็ดนี่ก็สามจุดสองเจ็ด สามจุดนะคะเจ็ดห้า สามจุดเช่นเดียวกันนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะเดี๋ยวแอดสิให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งตัวเลขนะคะที่แอดได้ เขียนคัดลอก จากคุณตานะคะเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องบางท่านบอกว่าตัวเลขของคุณตาตัวน้อยว่าซั่น มันมันเหลียวบ่ค่อยเห็นเนาะ ว่าซั่นว่าแต่ก็เลยมาคัดลอกใส่สมุดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะคะตัวเลขแอดคัดจากคุณตาทุกตัวบ่มีผิดบ่มีเพี้ยนเด้อพี่น้องเด้อ เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอของคุณตาไว้นะคะแนวทางตัวเลขของคุณตานะคะแคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งตัวเลขที่ได้คัดลอกมานะคะ คัดจากคุณตามาทุกตัวเป๊ะๆนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ นี่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะตัวเลขที่ได้คัดลอกมาจากคุณตานะคะชุดฝั่งทั้งนี้นะคะเป็นชุดเน้นนะคะชุดฝั่งทั้งนี้เป็นชุดกันนะคะคือกันกับคุณตาแม้กระทั่งจุดเด้อพี่น้องเด้อจุดก็เฮ็ดคุณตาเฮ็ดจุดซ้ำใดก็จุดซ้ำนั่นเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะเอานี่ล่ะค่ะ ชุดเน้น ชุดกันนะคะพ่อแม่พี่น้องชุดเน้นกับชุดกันพ่อแม่พี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะแนวทางตัวเลขจากคุณตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์ที่ทุกคน รอคอยนะคะ มาแล้วนะคะวันนี้นะคะเช้านี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะอย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้ด้วยนะคะตัวเลขทุกโต นำมาเพื่อเป็นแนวทางนะคะมีสิทธิ์เข่ามีสิทธิ์หลุดทุกทุกโตค่ะจึงใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบบุญขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะจากคุณตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์นะคะขอบบุญขอบคุณคุณยายนะคะภรรยาของคุณตาทองสุขนะคะขอบบุญขอบคุณคุณรจนานะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ ลูกๆหลานๆของคุณตาทุกๆท่านในครอบครัวของคุณตาทุกคนเด้อค่ะเด้อขอบบุญขอบคุณสำหรับตัวเลขดีๆแบบนี้ที่ให้แอดได้นำมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะจะได้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานไปนำกันนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้เขามาแล้วกะอย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางช่องนะคะสำหรับคลิปตัวเลขแนวทางจากคุณตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์นะคะตัวเลขก็มีเพียงซ้ำนี่ค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ